เอาละครับ กลับมาอยู่กันใน map Zoo or Oof <laughs> เฮ้ย
อุ๊ฟ
กูเป็นนกกระจอกเทพ ระบบเล่นเกมนี้ก็จะแบ่งฝั่งนายพรานหนึ่งคนที่เหลือเป็นสัตว์ แล้วภารกิจนายพรานก็คือยิงสัตว์ให้หมด เนี่ยกูแอบอยู่เนี่ย เนี่ยกูกลัวหัวมุดดินอยู่เนี่ย
เนี่ยพี่ผมผมอยู่ด้านบนเนี่ยพี่พี่ลองหันมาด้านบนเนี่ย เฮ้ยพี่ซันเห็นแน่
โอ้ กูตายเลย
เรียบร้อย
<laughs>
แปะหายเลย
ยี่ทีเดียวตายเลย
อาจจะเหลือก็ได้นะพี่
เฮ้ย เอ๊ะแต่ช็อปมีซื้อนี่ด้วย Italian Brainrot อะบี skin อะ
เฮ้ย
มีตุงตุงกอริลลากับ
สัตว์เลี้ยงสัตว์สัตว์อะไรวะ
ฉลาม โป๊ป่ะ โป๊ป่ะ เฮ้ย กูได้เป็นเพนกวิน
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วไอ้ตัวนั้นเป็น <laughs> แอบใกล้ๆกัน ตายแม่งหมดเลย
มาดูว่ามันจะมันมันจะไล่มันจะไล่ใครอ่ะหัวผมไม่โผล่หรอกพี่
กูร้องเรียกเลย
หัวผมไม่โผล่หรอกพี่พี่ดูดิ
<laughs> แล้วมึงดูมึงดูลูกตามึงอะ
แอบแอบ ผม
กลัวนายพราน
เฮ้ยพี่หัวไม่โผล่พี่พี่ดูพี่ดูด้านหน้าด้านหน้าเสาดิหัวไม่โผล่
<laughs> เดี๋ยวไปหามันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหงา
เฮ้ยเฮียมันยิงทะลุมาเลย มาละ
ที่ปาละว้า เหี้ยใครเล่นเป็นงูวะที่มันยิงเล่นเลยบี
แม่งยิงหมดเลย
อ่ามันพอใจแล้ว
เนี่ยพี่เติมเติมดิพี่เติมดิ
เติมไหล
เนี่ยไอ้เบนลอสสกินเนี่ย
<laughs> เพื่อเหี้ยอะไรวะเพื่อจะเอาไอ้สามตัวนั้น เพื่ออะไร
ผมรู้ว่าพี่ชอบ
กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยสามตัวนั้นน่ะ ต้นไม้เดินได้กับลิงที่ชอบซ่อนตัวเองอยู่ในกล้วยอะนะ
ครึ่งลิงครึ่งกล้วยใช่ไหม
กูได้เป็นฟลามิงโก้
ได้เป็นชอคิปเปอร์พี่
ไอ้บี้เอ้ยแม่งใส่เละเลยเฮ้ยทำไมมึงเลิกยิงสิงโตก่อนไหมให้ยีราฟตัวเบลเลอร์มึงไม่เลิกยิงก่อนไอ้บี้
<laughs>
<laughs> ไอ้แม่งปักเต็มตูดเลยไอ้บี้ ไอ้ยมึงยิงไม่โดนเหรอ <laughs> ตายแล้ว
กระต่าย เฮ้ย
<laughs> ไอ้บี้ไอ้บี้
ยิงยิงยิงรัวๆไอ้กดกดยิงเยอะไม่สนแล้ว
กูไปให้มันอยู่ในบาร์เอ้ยมันวิ่งออกมาแล้ว
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งหน้าขมำเลยเมื่อกี้
เฮ้ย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 โอ้โหไม่งอีกนิดเดียวก็จะได้คาปิบาร่าพี่
อย่าได้เหมือนกูเลย
อีกแบบนิดเดียวจริงๆอะ
เยี่ย พอหมุนแล้วแม่งติ่งนึงอ่ะแม่งแทนที่มันจะหยุดตรงนั้นอ่ะแต่มันดันหยุด
เออ มันไม่หยุดอะ
อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ได้ฟลามิงโก้ตัวเดิมเลยกูกูจ้องมันอยู่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนมันกากดูมันดิ
พี่ซันพี่ซันพี่ลองยืนยืนเฉยดิพี่
เหี้ยกอริลลาเอ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหาย
ชิบหายแล้วบี
เน็ตไม่
ชิบหายแล้วบี
เน็ตไม่กากเลยพี่มันวาร์ปได้อะพี่
เออ
มันเปิดเอาตายสติงพี่ มันเปิดเอาตายสติงเลย
ไอ้กูจุกอยู่กูจุกอยู่ไอ้กูแอบละเฮ้ยทำไมตัวกูเดินช้าจังอะดูดูมันวาบดิไม่โดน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 
เอ้ย พี่จันไม่ไม่เห็นผมอะพี่
ใครวะเนี่ย ตาถั่วไอ้ เอ้ยมึง twerk เหรอ เอ้ย
เฮ้ย
กอริลลา twerk
มันมันยิงใครมันยิงใครโดนปะเนี่ย
โดนดิเหลือเหลือเก้าตัวแล้วนะจากสิบสามอ่ะเมื่อไหร่กูจะได้เป็นเนี่ย
ไม่ได้หรอกพี่
ต้องได้แล้วในตอนเนี้ยมึงได้เป็นไปแล้วอ่ะต่อไปต้องกูแล้วโอเคกูไม่ได้เป็นแถมตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยอย่ายิงกูกูแอบก่อนนี่กูแอบ
ที่ผมผมให้เป็นงูอะพี่ตันตัวโคตรเล็กอ่ะยิงงู
มันยิงกูมันยิงกู
พี่ตัวอะไรวะ ยีราฟ
เออมันยิงกูไอ้มันกูตายตัวแรกเลย
<laughs> อะไรพังตัว อะไร
ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ กูกูรู้แค่ว่ามันอยู่ในเรื่องไอ้เนี่ย Lion King อ่ะที่มันร้องเพลง Hakuna Matata ไอ้ไอ้ตัวนี้มันอยู่กับหมูป่า เขาเป็นหน่อยโอ้โหเหี้ยหนักเลย ตายดิใครตายวะ ใครมันได้เป็นแรดวะเนี่ยกูเป็นกอริลลากอริลลาคนอยู่ที่ไหน เฮ้ยพุ่ง
ไม่เนียนอะพี่
พุ่งไม้พุ่งไม้ นี่ตูดโผล่ไอ้สัตว์เอ้ย
มันเป็นคนละสีแล้วพี่
ต้นไม้ไงต้นไม้โดนเผาไงเฮ้ยนั่นมันช้างหุ่นยนต์เนี่ย
ผู้เชีย
ชิบหายแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น ตาตา
อ๋อมันยิงพลาดมาโดนตรงนี้เฉย
เอ้ย ตา โอ้กูติดอ่างเลย
พี่ตัน
มันตาเธออยู่เฮ้ย ระวังติดอยู่ข้างในนะมึงไอ้เหี้ย <laughs>
ไอเดียเลย
เอ๊ะไหนไหนมึงลองลองเอาหัวจิ้มมาเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
โอ้ย
กูไปละ
ผมตัวเล็กอะ <laughs> ผมแอบหลังมันอะ เฮ้ยพี่แอบได้ไงวะพี่รอดได้ไงวะ
ยี่โคตรเนียนอ่ะ
เอ๋
เอ้ยเอ้ยแล้วแม่งกูรอดด้วย
เอ้ย
<laughs> อีกูกูหนีบเลย <laughs> ไอ้คนเต็มเซิร์ฟเลยกูจะได้เป็นหรือเปล่าเถอะโอ้โหถ้ากูได้เป็นด่านนี้นะกูร้อง
แต่เป็นโคตรรกเลยตัวเล็กไม่โคตรโหดเลยบอกเลยอะงูเนี่ย
อย่าเออเนี่ย เนี่ยกูตัวเดิมเลย
จะเป็นยีราฟเลยทำเนี้ย
บีบีมึงมึงลองมึงลองหัวจิ้มมาเนี่ยไอ้คิดหนีบเลย
นะ
นี่กูหนีบละ เนี่ย ชิบหายละ เอ้ยกูแอบอยู่มิดมาก
บอกห้องไปดิพี่พี่ไม่บอกห้องไป
ทำไม่ได้เอ้ย
มาแล้วพี่ตันพี่เดินพี่เดินตามมาทำไม
ชิบหาย กูแอบอยู่ มันมันไม่เห็นกูหรอก เชื่อกูแม่งตาถั่ว <laughs> แล้วมันไม่เห็นนะ
ยังอยู่วันเนี้ยพี่ตันน่ะ นี่มันดูไม่ออกหรอกว่าเป็นยีราฟอะไร
เช
คิดว่าขอี่งเล่น
ย ที่กูหนีบเลย <laughs> นี่นี่มึงดูมึงดู ดูนะ อีหนีบเลย <laughs> เอ้ยจะมาแล้วบีมาแล้ว
มาแล้วเอียช้างรอมา
<laughs> ช้างไอ้กวนตีนเนี่ยกูกระโดดลงไปหนีบหัวมันได้ไหม
หนีแล้วสลบ
<laughs> มันไม่ยิงอ่ะ มันยิงนกกระจอกเอออ่ามึงจะโดนพวกกูหนีบละ โอ้โหหนีบเลยหนีบหนีบหนีบไอ้เหี้ย
นี่ตัวนี้
<laughs> นี่หนีบเลย มันใส่เสื้ออะไรเนี่ยเอ๊ะใส่เสื้อส้มแล้วแล้วก็แต่งเนื้อตัวเองเป็นสีส้มเนี่ยเป็นไงล่ะไอ้สัสกูไปซื้ออูฐมากูได้เป็นอูฐเลย
โอ้เฮ้ยผมได้ตัวเล็กนะพี่แต่มึงเดินโคตรช้าเลย
เฮ้ยมึงมึงเป็นปลานี่
<laughs> เออตัวเล็กมันโคตรช้าเลยพี่
เอ้ยกูแอบเอ้ย <laughs> แล้วมึงดูท่ากูอะ ที่กูว่ายน้ำแหละ
โอ้โหปลาบูทแหละเฮ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้โหน้ำน้ำปลอมไม่อ่ะ
บูทเลย นี่น้ำมันอาจจะตื้น
เออพี่พี่มุดเข้ามาเลยพี่มุดเข้ามา ไอ้ยังผมผมมุดเข้าไม่ได้ เฮ้ยไอ้นี่ข้อเดียวเนี่ยมันมันคิดว่าเป็นเอ่อเป็นสะพานพี่
เออ
มันคิดว่าเป็นสะพาน
โชว์ปาก
มันไม่คิดหรอกว่าว่าเป็นอูฐอะ
เออมันมันต้องนึกว่าเป็นสะพานสีมันสีเดียวกันเนี่ย
ทำไมมันไม่มีคนหาสักประมาณ
เฮ้ย
คนที่ตายไปแล้วกลายเป็นกลายเป็นคนหาพี่มันเป็นยังไงวะ
<laughs> กูกูกำลังจะพูดเลยมันไม่ยิงหรอวะไอ้พวกที่มันอยู่บนต้นไม้แล้วแม่งร่วงมาทีละตัว <laughs> ตายนะตายแล้วนะอีตายแล้ว <laughs> ขมำมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว มันยิงกู มันยิงกู
เอ้ยโดนโดน ไปหาพี่เลย
กูแอบอยู่ ว้า
พี่ตายแน่
โอ้ ไอ้หัวกูติดไม้ เฮ้ยไอ้แม่งส่งอีโมจิร้อนมาด้วยกูขอเป็นเอ้ยนี่นี่กูเป็นแล้ว ชินี่ใครไว้แต่นี้เล่นเป็นงูเหรอกูไม่ชอบงู เอ้เอ้กอริลลา เอ้ยไม่ใช่สิงโต ไหนวะ นี่กูยิงเลย
ผมบอกเลยว่าพี่หาให้ตายไงพี่หาผมไม่เจอพี่ซันพี่ลองหันหลังดิพี่ซันพี่ลองหันหลังดิ
<laughs> เฮ้ย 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 ไปไหน
มัน
นี
มันยืนชั้นหลังพี่ตั้งนานเลยพี่ไม่หันมาสักที
่ <laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เป็นกวนตีน
แม่งโคตรเหี้ยเลย
นี่ตายซะ นี่ อีกใครมันได้เป็นป่าวะ ตายตายพวกมึง นี่กลับเข้ากรงไปได้พวกสัตว์นรก ที่ไหนอีกวะ
มันมันมีตัวที่มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ไหน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก
มันมีตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยู่ไหน พี่หาไม่เจอ
ไอ้เหี้ย เอือ พี่แม่งยิงนั้นออกพอดีเออ เนี่ยมันมันมันเหลือตัวอะไรวะมันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
อ๋อนี่ไง
นี่ <laughs> ไม่ใช่ปะ
ไอ้ช็อต
และ
ชี้ผมได้เป็นตัวโคตรเล็กอ่ะพี่ซัน พี่ไหนพี่ซัน
นะ กู กูก็ตัวเล็กเหมือนกันบี กูอยู่ตรง
พี่พี่เป็นตัวอะไร
กูอยู่ตรงชายหาด
พี่พี่เล่นเป็นตัวอะไร
ไม่บอก เนี่ยมึงมาดูเองดิ เนี่ยกูอยู่ตรงชายหาด ตัวกูเล็กมาก
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> อุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อาร์ พี จี
ชิบหายเลยบี
มาสอยผมแน่ พี่ แล้วบอกแต่ผมพี่
<laughs> ไอ้บี แกบี กูวิ่งไม่ออกบี ไอ้ ไอ้ยีราฟเพื่อน กูเอาของมาฝาก ยี่หัวยีราฟโผล่ หัวยีราฟโผล่ อุ้ย ไอ้ยี่แม่งกระสุนอันเบลเลอร์เลย เอ้า
เอ้า มันออกเหรอ
เอากดออกเหรอ ยี่ ยี่พอแล้วกับแมปเนี้ย จบแล้วกับแมปซู อ๋อ อุ๊ฟ ฮะ
พี่ดูมันดิ
อ๋ออ๋อ อ๋อ แม่งกวนตีน อย่าลืมกดไลค์ แค่ แค่กดไลค์กับกดติดตามก็พอแหละ ใครดูมาถึงจนจบก็โชคดีหน่อย เพราะว่าได้รู้ว่ามีกิจกรรมมานะ กิจกรรมหมดวันที่เท่าไหร่ดี สิบห้า แล้วกัน อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะ
ที่หนึ่งมกราดิ
นานเกิน กิจกรรมหมดวันที่ สิบห้า นะ สิบห้า เดือนหน้า เดือนสิงหานี่เอง ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นนะ โอกาสลุ้น สองร้อย บาท สองคน กติกาอยู่หน้าโพสต์เลย ง่ายๆ ไม่ยากหรอก